ป่าไผ่ท้ายหมู่บ้านนั่นน่ะ มันไม่ได้แค่เงียบสงบเหมือนที่เห็นหรอกนะ เราจำได้ตอนเด็กๆ ผู้ใหญ่ชอบห้ามไม่ให้ไปเล่นใกล้ๆ บอกว่าข้างในน่ะ มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แต่พวกเด็กซนอย่างเราก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งวันนั้น เราแอบเข้าไปตอนเย็นย่ำ มองหาแมลงเล่น เสียงลมพัดไผ่เสียดสีกัน ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบแผ่วๆ จนขนลุกซู่ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกวักมือเรียกจากลึกเข้าไปในป่าซ้ำๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พอหันไปดูกลับไม่เจอใครเลย นอกจากเงาตะคุ่มๆที่ขยับไหวอยู่ท่ามกลางกอไผ่สูงท่วมหัว เราวิ่งหนีออกมาไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปในป่าไผ่แห่งนั้นอีกเลย ป่าไผ่มันมีชีวิต หรือบางทีมันก็เป็นที่อยู่ของอะไรบางอย่างที่เราไม่ควรก้าวล่วง ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง